อะไรวะ มาสี่แต่แต่คุยสองเลยนะ
อืม
โห
เอาเลยเริ่มยัง
เอาเลยดิ กลัวอะไรวะ
เริ่มเลย ไปละกดอัดคลิปโป่งครับสวัสดีครับ
เปิดคลิปไม่ได้ดิ ขี้เกียจเปิดเลย
เปิดคลิปไง
เปิดคลิป ก็โอเคครับอะไรประมาณนั้น เปิดคลิปหน่อยดิ
ก็ขอ มึงเปิดดิคลิปมึงนะเว้ยกูเปิดไม่เป็น
เอ้าก็เปิดดิอันนี้หลักการการเป็นยูทูบเบอร์
โหหลักการการยูทูบเบอร์กูละท่อ
คือลองลองพูดดิลองพูดลองพูดเปิดคลิปถ้าพูดเปิดคลิปไม่เป็นนี่คือไม่ต้องเป็นเลยนะยูทูบเบอร์
ตาแรกกูยังไม่ก็ตาแรกกูอัดคลิปนะกูบอกแบบให้ดูมึงต้องดูฝีมือกูก่อนว่ากู มีอะไรมากพอที่จะอัดคลิปได้ไหม
ทำไมอ่ะ
แบบ
อืม
ก็ไปอยู่ในไอ้วอลนะ โอ้ยตั้มอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอ
อยู่เนี่ย <laughs> ด้านหลังเฮ้ยไอ้บอลไม่ติด
กูลืม
เอาหาย
ไหนว่ามัน มาตรงนี้กลางอีกนะ
เนี่ยไอ้บอลไม่ติดเป็นไรวะ
ไม่เดี๋ยวนะขออัดคลิปแป๊บนึง มาขอดมาขอด
อ๋อยังไม่อัดคลิปอีกเหรอ
มาขอดอยู่ใส่เนาะ กูช่างแม่งไม่เอาแล้วกูค่อยอัดช้านะ
<laughs>
แป๊บนึงกูออกไปเอาแป๊บอัดคลิปดีกว่า
เร็วเร็วเร็ว
มันจะหลุดปะวะมันจะเด้งหลุดปะ
เด้ง
เด้งเหรอ
เด้งดิ
เอ้าใครยิงกูอ่ะ
นัด
นี่เพื่ออะไรเนี่ย
บ่อยคลิปไม่ชุบเลย
ชี้มันกูพี่ เอาเลยนะจะยิงกูเพื่ออะไรวะ
ไม่รู้คือไม่ผิด
เปิดไมค์บ่อยนะดิ
มันเปิดไม่ได้ทำไมมันบั๊ก
อืมจบ เพื่ออะไรกูก็ไม่เข้าใจว่านะมันยิง
ช่องเอ้ยลองคิดแบบ หลักการสวัสดีใหม่ได้ปะคือแบบมันเหมือนมันทางการเกินอ่ะ
เออเดี๋ยวพี่คิดใหม่เอาอันนี้อันนี้อัดคลิปแล้วลองไปดูตัวเองเล่นก่อนว่ามันเล่นยังไง
วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนเล่นเอ้ย
เฮ้ยกูซื้อปืนผิดกูซื้อลูกซองมานะ กูซื้อลูกซองมา
อ้าว วันนี้ก็จะมาสอนเพื่อนเป็นยูทูบเบอร์
ไม่เป็นไร
โหเอาเดี๋ยวบอกซื้อซอง
กูซื้อลูกซองมาเนี่ย เป็นไรวะ
เฮ้ย ไม่โดนไม่โดนหัวเลยวะ
ที่บ้านมันตั้ง
ฮะ อยู่ไหนอะ เอา
เฮียไอ้เฮียนะแต่มันจะเอาใครเนี่ยโอ้
ไม่โดนวะ
ยิงไม่โดนเลย
จริงจริงนี่เอ้ยยังไม่โดนหัวหรอ ระยะจูบระยะจูบ
ไหนวะไหนอะโอ้ย โอ้เนี่ย
อยากปั๊ม ปั๊มยาไป เอาหาย
เฮ้ย โอ้ยแม่ง
เฮ้ยมันหายบอลไม่ติดเป็นไรวะในคอมมันดูบักบัก ตั้งจิตและสมาธิเหรอ โอ้ยโอ้ยเขาจริงเหรอ โดนขัง
เอาไปหมด ไปหมด เฮ้ยอีอี
ต้องระยะจูบแล้วนะ เอ้า
เป็นไงล่ะโง่ ดวงกูดีกว่า ไม่อ๋อ
ยังไม่วอร์มเลย นี่แน่ อยู่ด้านหลังอะไปไหนอะ อาจจะเอานัดกันนะได้
ไม่ใช่อะไรมึง นี่มึง
เอา สเปรย์ผ่านไป เอ้ยเอาเลยเหรอไม่ไม่ไม่ประกาศเลยเลยเหรอ
นะ
เอาหาย ว่าเอา
ไปเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย โดนปะ อุ้ยเฮ้ยขอขอเอ้ยไม่ใช่ขอปั๊มยา
กูปั๊มยาก่อนกูปั๊มยาเหมือนกัน
เฮ้ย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  back step อะไรวะ back step ตั้งตั้งไอ้วอ เอาแป๊บติด เอ้ยเอ้ย เฮ้ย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  โอ้ย โอ้ยเกือบตายไม่มียาด้วยเป็นนั่นอ่ะ ขอปั๊มยากัน
ปั๊มยากูปั๊มยาก่อน
เกือบตาย แป๊บนึงมันยังไม่พร้อมอ่ะ
ไปกินปืนสายเติมซื้อเสื้อผ้าสายฟรีครับผม ผมเสื้อผ้าตลาดนัดของเพื่อนเสื้อผ้าตลาดเติมชาแนล
โอ้โห โห โห ก่อหาย
ขอโทษมันมันโดนตัวตลอดเลยอ่ะมันโดนตัวไอ้เหี้ย
อ้าวตายแล้วเหรอ
แม่งผมยังไม่ปัด กูต้องทำกูต้องทำตัวเหมือนต่อรามไม่ได้
ทำไมวะ
ปืนเก่งเป็นลิกา
มาแล้ว
เฮ้ยที่มันไหนนะไอ้สัส
เอ้ยเอ้ยหัวนะห
เฮ้ยที่มันไหนั
วนะหัวนะ
กูจับดีเตอร์แต่มึงเอาลูกซองมาใส่กูเลยใช่เรื่องไม่ได้
เอาเอาขอโทษ
ลูกซองลูกซอง ถอยหนึ่ง
หัว
สอง
ตัวเต็มเต็ม
สาม อ่ะ
อ้าวตายแล้วเหรอ
ตายแล้วครับ
นี่เหรอ
เฮ้ยไอ้คีมันใส่กับไอ้นัทอ่ะ กูดึงหนวดหลุดเลยสัส
นี่
เออมึงทำท่านั้นแล้วก็ยิงหัวไอชีไอยิงหัวไอชีโชว์ดิ
โห ยากเลยยากยาก เฮ้ยเฮ้ยอย่าไม่เอาจริงเลยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย ไอ้ชี้ไอ้ชี้เจ้ากับมึงอ่ะ ชี้เจ็บว่าชี้เจ็บ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว มาละขึ้นมาละ
ดีเสิร์ตก่อนหรือเปล่า
อ๋อดีเซลเหรอได้ได้ได้ดีเซลก็ดีเซล
อ๋อที่นั้น
ไอ้น้ำมันจะเอาอ่ะ
โอ้ยนัทมึงถอยดิไปตรงนู้นเอาไอ้นัท
เอาเว้ย
ไอ้ตั้มไอ้
เอ้า
โอ้ยควายนะเด้อ
เอ้าตายเหรอ เต็มหัวไป sorry
นี่ทำไมมันค้างๆวะเฮ้ยเดี๋ยวก็นึง
เอ้ยมันมาดูข้างๆนะ อุ้ย
ค้างมากเลยอ่ะ เอ้า
เอา
กูพันยาอยู่เวน
เอาเอาไม่บอกอ่ะไม่บอกไม่รู้
อาชีมาชุบพี่ชี้ชี้มาชุบ
ไม่ไม่รู้จริง
ชี้มา ชี้มาชุบดิชี้
ๆมันอยู่หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
อาชีมึงมาชุบกูหน่อยเร็วกูจะหมอบอยู่กับรากมะม่วงแล้วเนี่ย ผมบอกให้มาชุบ เอาเอา ไอ้ชี้โคตรปั่นน่ะ ชี้เอา กูเล่นไหม เอ้ากูบอกให้มาชุบไอ้ชี้ เออกูตาย
นัดเดียวพอ
สมองไอ้โง่ กูไม่ได้ไฮไลท์ดีเออ
<laughs> อุ้ยเอ้ยเสียเปรียบนะ เอาเอาไอ้สองควงเหรอแป๊บนึงขอปั๊มยาก่อนทั้งนั้น ตั้งหลักก่อน แป๊บนึงนะ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนเอาเอาเอาทำเอาตั้งหลักก่อนมามามาอะไรก็ได้ เอาหาย
กูตายแท้
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบปั๊มยา รออยู่ ไอ้นี่เป็นประวัติศาสตร์เลยว่าไหนที่เปลี่ยนเสื้อน่ะ
ๆน่าจะประวัติศาสตร์แรกของโลกเลยเพื่อนกูว่าเฮ้ยมึงอยู่ไหนเนี่ยตากูหามึงไม่เจอว่ะ เฮ้ย เข้ามาเลยสิ
เอาเอาเดี๋ยวดูดูมันยิงเอา
เอาจีโอ้ยจีมึงเล่นอะไรเนี่ย
ดู ดูมันเล่น
มึงตายไงวอลเลยโง่ เอ้ามึงออกได้ไงวะ
ใครใครออก
ไม่ไอ้จีมันออกจากไอ้วอลกูได้ไงวะกูสาขังไว้ในไอ้วอลแล้ว
มาครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ใช่ไรจะจูบได้ไงวะ
ตายตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวรีบปั๊มรีบปั๊ม
ตายตายแน่ๆเลือดกูเหลือสิบสองตายกูอาจจะตาย
อยากยิงไก่ โห ข่มข่มนะเอ้ยไอชิมาไงอะ
โอ้ยเยอะก็เกินไป
มันล็อกผิดตัว
ตกข้างในไปจี
ขอยิงไอชิกัน
ไม่
ไม่ต้องปั๊มยาหรอกไปถึง
ไม่มีเลือดเลย
<laughs> เธอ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  ไหวเปล่า
เอ้าตาตาแล้วเราจะยิงกูไหม
เอาขวางทางครับขวางทาง
มึงแล้วมึงจะเข้ามาป่วนทำไมมึงก็ไปอยู่ตรงอื่นแล้วมึงบอกมึงเข้ามาเฉยมึงไม่เล่นแล้วมึงก็วิ่งมาป่วนพวกกูเนี่ย
เออ ขวางทางนรก
เอาเราเราดูดิมันมันจะแพ้อยู่แล้ว
แล้วกูบอกให้ชุบมึงไม่ชุบละตอนนั้นนะมึงจะรอตายแล้วเอาปืนกูไง
เออแล้วต้ายิงทำไมอ่ะ
ขวางทางนรกครับ
เออมึงจะเอาปืนมึงกูปวด
เฮ้พูดอย่างนี้ พูดอย่างนี้ โดนแน่
ตามมาตรงถนนตา
มันล็อกผิดตัว ก็ถามโบ๊ทเลยดิ
ไม่สน
เอ้าใครวะ
ไม่รู้ว่าเจอใครซัดแหลกอะ แล้วมีการจะเอาไอวอลมาคงมาขังกูไอ้ห่า กูเป็นบอทมั้ง ออกไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
ขวางทางนรกครับ
แล้วไม่อ่ะแล้วไม่อ่ะครับเอฟนะหรอจะมายิงผมเหรอ
โห
ผมไม่เอาไม่เอาอืมอืมอืมสบาย
โห ทำคลิปอยู่ครับ
เล่นไม่เอฟนัดเล่นไม่ดูรุ่นอีกแล้ว
เฮ้ย
กูได้ไฮไลท์ละ
มึงไฮไลท์ตัวเดียวอะนะ
คุยเลยอ่ะ
กาเกินกาเกินอัดเล่นไม่ดูดุนอีกแล้ว
ขอโทษ
เฮ้ย
กูได้ไฮไลท์ละ
มึงไฮไลท์ตัวเดียวอะนะ
คุยเลยอ่ะ
กาเกินกาเกิน
ขอโทษ เป็นที่อะไรชี้มึงเป็นไร
เออ ขอโทษ
ก็รู้กูเล่นกูไม่ได้เล่นเก่งเหมือนมึงไอ้ชี้
ขอโทษ
เขาเอาคลิปหนึ่งหนึ่งกันอยู่
เอาเหรอ
เออ
ไม่เป็นไรกูไป
มึงบอกเข้ามามึงจะมาดูเฉยๆมึงจะมายืนเฉยๆเฉยๆพ่อมึงยืนงี้
เอาก็กินข้าวเสร็จแล้วไงก็เล่นไง
เอา
โอ้โห
หนึ่งหนึ่งกันอยู่
เฮ้ยโบ๊ทวิ่งพันยา โบ๊ทมึงวิ่งพันยากูเห็น
ดูนะล่ะ
ไม่รู้เจอใครก็แหลกครับเจอใครก็แหลกครับ
ต้องไปข้ออะไรของพวกมึงวะ
อย่าคลิปไปเอากับนัดไปเดี๋ยวขอกับโบ๊ทจะอัดคลิปเนี่ย
เรา
ได้คอนเทนต์อยู่เนี่ยบริษัทได้คอนเทนต์เอ้า
แบบที่ไปนะครับ
เอากูให้ตาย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 
ดู แล้วดูทำ
หัว
แล้วดูทำอ่ะ
กูให้ตายเลยเอากูให้ตายเลยเอากูให้ตายเลยเอา
เขาเขาจะอัดคลิปกันไหนนี่กำลังได้คอนเทนต์
เอ๊ะ เอ๊ะ
อย่า
โอ้ยเกิน
อย่ามาห้าว
แค่แค่ต่อยตัวแค่นี้แล้วก็อัดตัวเลยเหรอ
อย่ามาห้าวที่บางปะกง
โบ๊ทมาชุบหน่อยโบ๊ทจะเล่นกับน้า
กูจะเล่นกับนัทแต่มึงบอกว่าเอาเอามึงให้ตาย
เออ
โบ๊ทแล้วมึงพันยา
คืออะไร
อย่ามาห้าวที่บางปะกง
อยู่ <laughs> ฟอลิงหัวเลยเหรอเกิน
ระยะจูบด้วย พร้อม
ไฮไลท์วะ
ไฮไลท์อะ พร้อมแล้วบอกครับ
ทำไมโบ๊ทกูเห็นโบ๊ทวิ่งพันยา
มาพร้อมนะ
เจอได้ที่บางปะกงกงกง
อะไรของมึงเนี่ยโบ๊ท ทำไมไม่โหดเหมือนเล่นจริงๆเลยอ่ะอัดคลิปแล้วมันลนเหรอ
อาตมาใจสั่นเอออาคิดว่าแม่งโคตรรุนอ่ะ
ไอคลิปว่ามันแหลกว่างั้น
มันแหลก
ไอ้โบ๊ทวิ่งพันยานะเนี่ย ลูกซองควงลอยได้โนโฮ
เอ้ยเอาเอากับนัดก่อนเอากับนัดก่อนนัดอยู่ด้านหลัง
มันอยู่ไหนวะไอ้นัทอยู่ไหน
อยู่ด้านหลังอะ
เอาหัวมาไอ้กูหายไม่เจอ
เฮ้ยอย่าเอ้ยไปตายวงไปตายวง เดี๋ยวแพ้เฮ้ยนัด
ไม่เป็นไรครับคอนเทนต์
อุ้ย อ่ะตัวนั้นเลยอ่ะตัวนั้นเลยอ่ะตัวนั้นเลย กูอยากเล่นต่อ
มีอีกบัตรหนึ่งอะ
อ้าว
ทำ
อ้าวตายแล้วเหรอ
กูอยากเปิดกูอยากกูให้ไอ้นัทเข้าดิสกูจะด่าแม่งให้หนักเลยสัส
เข้าอยู่เข้าอยู่ แล้วปิดไมค์ ปิดลำโพงด้วย
ไอ้ฝ่ายเออ